จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครประเทศใดหรือบุคคลใดทำการล้มอำนาจของมินอองหลายผู้นำพม่าได้และรัฐบาลนะครับที่มาจากการรัฐประหารของพม่าได้เอเชียก็ไม่เข้าไปทำการแทรกแซงกิจการภายในของพม่าถึงแม้ว่าจะถูกกดดันจากฝั่งสหภาพยุโรปอย่างหนัก นะครับเพื่อให้เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในก็ตาม นะครับนั่นหมายความว่าพม่ายังคงจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรยังเกิดมีการกวาดล้างจับกลุ่มผู้ต่อต้านและมีการสังหารผู้ต่อต้านไปแล้วไม่ต่ำกว่า800คน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็ สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของทรัมป์และสถานการณ์โควิด -19 ที่น่าจับตามองครับว่าทั่วโลกกำลังอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด ในส่วนของโควิด -19 อัยการ สำนักงานรัฐนิวยอร์กแถลงการขยายผลคดีอาญานะครับ จากธุรกิจนะครับของ อาญาอาณาจักรธุรกิจของทรัมป์นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้รายงานว่า สำนักงานอัยการ รัฐนิวยอร์กมีการเปิดเผยคดีอาญานะครับ กับธุรกิจของทรัมป์ซึ่งเป็น ผลจากการสอบสวนคดีแพ่ง โดยร่วมมือกับอัยการแขวงของแมนฮัตตันที่จะเดินทางสอบสวนคดีอาญาทรัมป์และทรัมป์ Organization มานาน 2 ปี นะครับซึ่งรวมถึงการจ่ายค่าปิดปากให้กับผู้หญิงหลายคนในนามของทรัมป์และการลดหย่อนภาษีนะครับจำนวนหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการระบุเป็นค่าที่ปรึกษารวมถึงเงินที่จ่ายให้กับ อีวานกาทรัมป์นะครับภรรยาของเขาด้วยนะทรัมป์เรื่องนี้ไม่จบนะฮะโดนเล่นงานต่อ ในขณะที่สองคนไทยในอิสราเอลนะครับสังเวยจรวด ฮามาสนะฮะ กาซายังระอุไร้แนวโน้มข้อตกลงยุติหยุดยิง สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าคนไทย2คนถูกลุกหลงเสียชีวิตจากการต่อสู้ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่ต่างฝ่ายต่างระดมโจมตีตอบโต้กันอย่างหนักด่วนขณะที่ทำเนียบขาวยังคงยืนกรานว่า ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและการออกแถลงการณ์ของนานาชาติไม่ช่วยให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลง นะครับสหรัฐอเมริกายังคงสนับสนุนสงครามในครั้งนี้อยู่ ในขณะที่กองทัพเรืออินเดียเร่งค้นหาการสูญหายคน 65 คน หลัง ไซโคลน นะฮะ เตาะแต่เข้า นะฮะปรากฏว่ากู้เพิ่มจากน้ำ 22 ศพนะครับกลางวิกฤตโควิด -19 ดับราวประมาณกว่า 4,000 คน นะครับสำนักข่าว AFP Agency กับรอยเตอร์รายงานว่ากองทัพเรืออินเดียสามารถกู้ศพเหยื่อพายุไซโคลน เตาะแต่นะครับขึ้นจากทะเลได้เพิ่ม 22 ศพ นะครับแต่ยังคงตามหาเหยื่อที่สูญหายอีก 65 คน ซ้ำเติมวิกฤตระบาดแพร่ระบาดโควิดนะฮะพบผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตโควิดของอินเดียล่าสุดนะครับ 4,529 คน นะครับกลาโหมของอินเดียได้มีการแถลงว่าเรือกองทัพของอินเดียสามารถช่วยผู้รอดชีวิตได้ 600 คน หลังพายุไซโคลน เตาะแต่ขึ้นฝั่งคุชราตนะครับในเย็นวันที่ 17 ที่ผ่านมาทำให้เกิดกำแพงคลื่นสูง 8 เมตรเข้าฐานขุดเจาะน้ำมันนอกชายฝั่งนะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะภัยธรรมชาติภัยการเมือง การบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกายังไม่ถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานอย่างเด็ดขาดนะครับ สิ่งที่วอชิงตันคำนึงคือการแข่งขันกับจีนและรัสเซียมากกว่าชีวิตของประชาชาวอัฟกันนะครับ รายงานของสำนักข่าวนะครับรายงานว่าหลังจากหวนสู่การสู้รบทำข่าวอยู่ 20 ปี <coughs> ดูเหมือนกับว่า นะครับสหรัฐกำลังยินยอมพร้อมที่จะเปิดทางให้กลุ่มตาลิบันหวนกลับคืนอำนาจอีกครั้งโดยเพียงออกคำสั่งให้ สังวรเอาไว้รวม2ประการคือประการแรกนะครับ การปรากฏตัวของสหรัฐอเมริกาในอัฟกานิสถานจะต้องดำรงคงอยู่ต่อไปและประการที่2พวกคู่แข่ง นะครับหลักๆของสหรัฐคือจีนรัสเซียจะต้องไม่มีบทบาทใดๆในกรุงคาบูนี่ก็เป็นปรากฏในเรื่องของบทความสั้นๆในสถานการณ์การเมืองที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางที่กลายเป็นสงคราม ในขณะที่น้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโลกหลุดจากทวีป แอนตาร์กติกานะครับนักวิทยาศาสตร์ยันไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำทะเล องค์การอวกาศแห่งยุโรปนะครับรายงานผลสำรวจพบภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่บนเกาะแมนฮัตตันของสหรัฐอเมริกานะครับใหญ่กว่าเกาะแมนฮัตตันประมาณ 80 เท่า หลุดออกจากขอบทวีป แอนตาร์กติกานะครับฝั่งบริเวณทะเลเวดเดลนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาและกลายเป็นภูเขาน้ำแข็งมหึมาที่ใหญ่ที่สุดที่ล่องลอยอยู่ในทะเล นะครับก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์นี้หลุดมาจากฝั่งตะวันตกนะครับหิ้งน้ำแข็งรอนนี่นะครับในทะเลเวดเดลของ แอนตาร์กติกานะครับมีรูปร่างคล้ายกับโต๊ะรีดผ้ายาว 170 เมตรนะครับและกว้าง 25 กิโลเมตรหรือใหญ่กว่าเกาะ มายอร์กาของสเปนเล็กน้อย อย่างไรก็ดีนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการแยกตัวของน้ำแข็งครั้งนี้เป็นวงจรธรรมชาติ ซึ่งจะไม่เชื่อมโยงกับปัญหาโลกร้อนและจะไม่ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล โดยเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการละลายของน้ำแข็งในแก้วที่ไม่ได้ทำให้ระดับน้ำในแก้วเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด นะครับขณะที่ก้อนน้ำแข็ง ที่ว่านี้นะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า A นะครับ76นะครับซึ่งแม้จะฟังดูง่ายไปหน่อยแต่มันก็มีการตั้งชื่อตามหลักวิทยาศาสตร์ นะครับอธิบายว่าภูเขาน้ำแข็งโดยมากแล้วจะถูกตั้งชื่อตามจุลภาคในแอนตาร์กติกซึ่งเป็นจุดที่พบมันและจากนั้นก็ใส่ตัวเลขลำดับลงไปซึ่งก็ มียังไม่มีผลกระทบนะอย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่าอากาศนั้นมันร้อนขึ้นนะครับมาราวีเศร้าฮะต้องทำลายวัคซีนหมดอายุเกือบ 20,000 โดสทิ้ง นะครับตอนรับมามีอายุใช้งานแค่ 18 วัน รอยเตอร์เอเจนซี่นะครับรายงานว่ามาราวีจำใจต้องเผาทำลายวัคซีนโควิด -19 เกือบ 20,000 โดสนะครับที่หมดอายุ นะครับหลังจากได้รับ ขณะมาถึงก็มีอายุใช้งานได้แค่ 14 วันยัน จะไม่แจกวัคซีนโควิด -19 หมดอายุให้กับประชาชน รอยเตอร์รายงานว่าประเทศมาลาลีนะฮะประเทศยากจนในทวีปแอฟริกานะครับจัดการเผาวัคซีนโควิด -19 ยี่ห้อเอสตราเซเนกาที่หมดอายุ 19,610 โดสนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะรับคำรับรองจากสหภาพแอฟริกันนะครับและองค์การอนามัยโลกว่าวัคซีนยังคงใช้ได้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคมทั้งนี้พบว่ามาลาวีได้รับวัคซีน จำนวน 100,000 กับ 2,000 โดส 26 มีนาคมที่ผ่านมาภายใต้ความริเริ่มระหว่างสหภาพแอฟริกาและองค์การอนามัยโลกโดยวัคซีนล็อตนี้หมดอายุลง 13 เมษายนโดยมาลาวีมีเวลาแค่ 14 วันเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานนะซึ่งรัฐก็ทำการแจกจ่ายวัคซีนนะเป็นโครงการที่เรียกว่าโควิด ในขณะที่สิงคโปร์ก็สั่ง Facebook Twitter ขึ้นคำเตือนไม่มีโควิดสายพันธุ์สิงคโปร์ <coughs> นะครับ รัฐบาลของสิงคโปร์นะครับออกคำสั่งไปยัง Facebook และ Twitter ให้ขึ้นข้อความเตือนผู้ใช้นะครับสื่อสังคมออนไลน์ในประเทศเกี่ยวกับข่าวการพบการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์สิงคโปร์โดยยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง กระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์แถลงว่าได้รับทราบข้อมูลเผยแพร่ไปตามโซเชียลมีเดียและสื่อต่างๆที่อ้างอิงในทำนองว่ามีการพบ เชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่จากสิงคโปร์และมีความเสี่ยงที่ไวรัสตัวใหม่นี้จะแพร่เข้าสู่อินเดียนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์นะสิงคโปร์ก็เตือนสหรัฐอเมริกา นะครับอย่าจุ้นเรื่องภายในหลังจัดการสัมมนาร่วมกับองค์กร LGBT นะครับ กระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์ได้แจ้งเตือนไปยังสถานทูตของสหรัฐอเมริกาว่าคณะทูตต่างประเทศไม่ควรก้าวก่ายกิจการภายในด้านสังคมและการเมือง ของสิงคโปร์รวมถึงนโยบายสาธารณะเกี่ยวกับ รสนิยมทางเพศนะครับคำแถลงดังกล่าวเกิดขึ้นที่หลังจากที่สหรัฐนะครับสถานทูตสหรัฐอเมริกาได้จัดสัมมนาออนไลน์นะครับองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรที่ทำงาน ต่อสู้กับ นะฮะสิทธิมนุษยชนกลุ่ม LGBT ในสิงคโปร์นะครับบอกว่ากระทรวงการต่างประเทศได้ย้ำเตือนให้ทางสถานทูตสหรัฐอเมริกาทราบแล้วว่าคณะทูตต่างประเทศที่นี่ไม่ควรก้าวก่ายกิจการภายในด้านสังคมและการเมืองของเราซึ่งรวมถึงการกำหนดนโยบายนะครับ สาธารณะว่าด้วยของเรื่องของรสนิยมทางเพศนะซึ่งสหรัฐอเมริกาก็จะใช้อ้างสิทธิเสรีภาพนะแล้วก็เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในก็โดนตอบโต้มาจากสิงคโปร์ ในขณะที่แคลิฟอร์เนียนะครับก็เตือนประชาชนหยุดผลิตซื้อขายบัตรวัคซีนปลอมซ้ำเติมสถานการณ์โควิด -19 ทางการแคลิฟอร์เนียออกมาเตือนเกี่ยวกับบัตรฉีดวัคซีนปลอมที่กำลังระบาดเตือนประชาชนว่าการผลิตหรือซื้อขายใบรับรองวัคซีนปลอมทางออนไลน์เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และจะยิ่งซ้ำเติมปัญหาให้กับสาธารณสุขของประเทศในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับในขณะที่ ดาวโจนส์ก็ร่วงถึง160 จุดฮะเฟดกังวลเงินเฟ้อน้ำมันดิ่ง 3% ทองบวกขึ้น นะครับ หุ้นสหรัฐอเมริกาลดลงจากรายงานของการประชุมนโยบายของธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลเรื่องความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อขณะที่ราคาน้ำมันดิบดิ่งลงนะสวนทางกับราคาทองที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับงานวิเคราะห์ตอนนี้เรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์โควิด -19 ยังคงน่าจับตา นะครับเพราะว่าสถานการณ์โดยภาพรวมในอินเดียนะครับนอกจากโควิด -19 จะระบาดแล้วก็ปรากฏว่าเกิดการสูญเสียของคนจำนวนมากมีพายุเข้าไปเกิดภัยธรรมชาติซ้ำเติม การเกิดภัยธรรมชาติซ้ำเติมในอินเดียส่งผลให้อินเดียนั้นลำบาก นะครับตอนนี้ ยาในอินเดียก็ไม่เพียงพอ โรงพยาบาลก็ไม่เพียงพอนะครับสถานที่เผาศพก็ไม่เพียงพอทุกอย่างไม่เพียงพอหมดสำหรับอินเดีย ในสิงคโปร์ในไต้หวันก็ปรากฏว่าเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 และมีการโจมตีสิงคโปร์ว่ามีสายพันธุ์นะครับสิ่งใหม่ของสิงคโปร์ซึ่งติดเชื้อในเด็กกำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในพม่านะครับ ทางสหรัฐอเมริกาก็มีการคว่ำบาตรพม่าเพิ่มเติมนะครับทำให้สถานการณ์ของพม่ากลับกลายก็แย่ลงไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับเรื่องราวของพม่าผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับว่าเรื่องราวของพม่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะส่งผลทำให้เห็นชัดเจนว่าจะไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของพม่าได้ถึงแม้ว่าจะมีความพยายามเกิดขึ้น นะครับอย่างต่อเนื่องจากฝั่งสหภาพยุโรปเพราะเกี่ยวข้องกับเบื้องหลังของแหล่งน้ำมันจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครประเทศใดหรือบุคคลใดทำการล้มอำนาจของมินอองไลน์ผู้นำพม่าได้และรัฐบาลนะครับที่มาจากการรัฐประหารของพม่าได้เอเชียก็ไม่เข้าไปทำการแทรกแซงกิจการภายในของพม่าถึงแม้ว่าจะถูกกดดันจากฝั่งสหภาพยุโรปอย่างหนัก นะครับเพื่อให้เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในก็ตาม นะครับนั่นหมายความว่าพม่ายังคงจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรยังคงมีการกวาดล้างจับกลุ่มผู้ต่อต้านและมีการสังหารผู้ต่อต้านไปแล้วไม่ต่ำกว่า 800 คนกลางเหตุการณ์ยังคงบานปลาย นะครับฝั่งสหรัฐอเมริกายังคงให้การสนับสนุนในการก่อเหตุในครั้งนี้และพยายามจะเป็นคนกลางในการเจรจาทั้งสองฝ่ายให้ทำการหยุดยิงแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีผลแพ้ชนะ นะครับเรื่องของสถานการณ์โลกร้อน นะครับกำลังทำให้น้ำแข็งในโลกนี้เกิดการละลายเกิดขึ้นการละลายครั้งนี้ นะครับส่งผลทำให้นะครับภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์เนี่ย นะฮะก็ไหลเข้ามาตามเส้นทางแต่ยังโชคดีนะครับที่ไม่ทำให้ปริมาณน้ำในโลกนะครับเพิ่มสูงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะฮะปากอ่าว นะครับอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยในอนาคตจะมีผลกระทบในที่สุดนะครับเพราะการละลายของน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือที่เพิ่มสูงขึ้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กอดใดๆที่ใจเคยอุ่น แก้มละมุน ที่เราเคยหอมชื่นต้องห่างพลัน ทั้งยังรักกัน สุดฝืน รักกายเรากล้ำกลืนได้เพียงยืนกอดสายลม ปกป้องเธอด้วยความไกลห่าง ห่างกายกัน ป้องกันวันคืน คม อยู่กับเย้า บ้านเราคุ้มภัยเหมาะสม กอดกายกับสายลมให้ลมพัดใจไปกอดเธอ
อีกไม่นานเท่าใดอ้อมกอดนี้ จะคืนกลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย
เหนื่อยแค่ไหนหัวใจไม่หวั่น ด้วยแรงควันที่เธอมอบด้วยใจ เสียงก็รู้สู้เพื่อทุกคนปลอดภัย ขอบคุณทุกหัวใจแม้เราจะไกลเกินกอดกาย
อีกไม่นานเท่าใดอ้อมกอดนี้ จะคืนกลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อีกไม่นานเท่าใด อ้อมกอดนี้ จะคืนกลับไปหาหัวใจ ดวงนี้ที่ยังรักเสมอ ห่างกอดกันเพื่อวันพรุ่งนี้ของเธอ อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย อดทนรอนะเอออยากกอดเธอรักเธอจึงห่างกาย ก้าวเดินไปด้วยกันจนถึงวันเรานั้นได้กอดกัน